Case study ชุดที่ 16 พิมพ์งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงิน และงบกระแสเงินสด ให้เข้ามาที่โปรแกรมนะครับ ในหมวดของ FINGL ให้เราดูที่หมวดของรายงานทางบัญชีนะครับ จะเห็นว่ามีงบต่างๆให้เลือก ในที่นี้เราจะเลือกงบกำไรขาดทุนก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้เราเลือกช่วงเดือนที่เราต้องการจัดทำงบนะครับ นอกจากนี้โปรแกรมจะเลือกได้ว่าจะให้เปรียบเทียบกับงบปีก่อนหรือไม่ และประเภทไฟล์ที่มีทั้งแบบ PDF และ Excel นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดที่มุมบนขวาครับ อันนี้ให้เราเลือก Yes นะครับ รอให้โปรแกรมจัดทำงบการเงินให้เราสักครู่ จากนั้นให้กดตกลงครับ โปรแกรมก็จะสร้างงบกำไรขาดทุนให้เราออกมาในรูปแบบนี้เลยนะครับ และต่อไปก็เป็นการพิมพ์งบแสดงฐานะการเงินโดยใช้โปรแกรมนะครับ ให้เรากลับมาที่หน้าหลักแล้วเลือกงบแสดงฐานะการเงินครับ จากนั้นให้เราเลือกเดือนหรือปีที่เราต้องการให้โปรแกรมจัดทำงบฐานะการเงินให้เรานะครับ เสร็จแล้วกดที่สัญลักษณ์มุมบนขวาเหมือนเดิมเลยครับ รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ เมื่อโปรแกรมขึ้นแจ้งเตือนให้เรากดตกลงได้เลยครับ และนี่ก็เป็นรูปแบบของงบฐานะการเงินที่โปรแกรมแสดงผลออกมาให้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดหรือพิมพ์เสร็จแล้วให้เรากลับไปที่หน้าเริ่มต้นนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำงบกระแสเงินสด ให้เราเลือกที่งบกระแสเงินสดวงเล็บทางอ้อมนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วโปรแกรมจะให้เราเลือกช่วงเวลาเริ่มต้นและช่วงเวลาสิ้นสุดนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดที่สัญลักษณ์มุมบนขวาเหมือนเดิมเลยครับ ตรงนี้กด yes นะครับ ตรงนี้ให้เรากดตกลงได้เลยครับ และนี่ก็คือรูปแบบของงบกระแสเงินสดวงเล็บทางอ้อม ที่โปรแกรมแสดงผลออกมาให้นะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างในการใช้โปรแกรม Smartbiz 366 ในการพิมพ์งบกำไรขาดทุน งบฐานะการเงิน และงบกระแสเงินสดนะครับ